ที่หน้านะครับ
สวัสดีค่ะเจ้าหน้าที่นะคะมาที่หน้าสถานทูตเยอรมัน ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ทำการปิดประตูทางเข้าอย่างน้อย ยี่สิบ นายนะคะ แล้วก็ทางด้านของผู้สื่อข่าวกับทางด้านของผู้
เดี๋ยวเรา ช่วยกันกำชับนะครับช่วยกันดูเนาะ เสียงตุ้มตามที่ได้ยินมานะครับช่วยกันดูหน่อยก็แล้วกัน เรามายื่นหนังสือถึงสถานทูตเยอรมันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วยกันดูนะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับพวกเรานะครับเรามายื่นหนังสือนะครับ โอเคครับเพื่อนของเราออกมาแล้วครับ ขอเสียงปรบมือกับเพื่อนเราด้วยครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนของเรา เล่าให้ฟังนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะก้มหัวแล้วก็ให้ เดี๋ยวเรานั่งลงนะครับ เดี๋ยวให้พี่สื่อมวลชนจะได้ฉายภาพมานะครับ แต่พี่สื่อมวลชนไม่ต้องขยับมาไม่นะครับไม่งั้นน้องที่นั่งเนี่ยเป็นลมตายแน่ โอเคนะครับพี่สื่อมวลชนเห็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะให้น้องนะครับที่เป็นตัวแทน ได้เข้าไปยื่นหนังสือกับทางสถานทูตเยอรมันนะครับมาเล่าบรรยากาศให้ฟังนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็คือเน้นย้ำว่าเดี๋ยวพอเราเสร็จกระบวนการตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะแยกย้ายกันเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับแต่เดี๋ยวให้น้องเราเล่าก่อนนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยใช่ไหมครับ โอเคครับผมเชิญครับ
ค่ะก็อย่างแรกเลยอ่าที่ต้องแจ้งกับทุกคนที่มาร่วมงานกันวันนี้อย่างแรกเลยขอบคุณนะคะ แล้วทางสถานทูตก็ขอขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาถึงจุดนี้แล้วได้เข้ามายื่นสารให้กับทางสถานทูตนะคะ ทุกอย่างที่เราพูดไปทุกอย่างที่เราได้รับรู้มาในวันนี้ ทางตัวแทนจะส่งไปถึงท่านทูตนะคะของอ่าสถานทูตเยอรมนี อ่าอีกเรื่องที่เราได้คุยกับอ่าทางสถานทูตนะคะก็คือเรื่องอ่าความรุนแรงในการชุมนุม ซึ่งวันนี้ก็มีข่าวแล้วนะคะว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่ชุมนุม ทางสถานทูตรับทราบรับรู้และจะส่งต่อข่าวนะคะอ่าส่วนทางสถานทูตนั้นขอความร่วมมือจากผู้ชุมนุมนะคะว่าอ่าเสร็จจากตรงนี้หรือจากงานไหนๆก็ขอให้ผู้ชุมนุมทุกท่านนะคะใจเย็นๆแล้วก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ เพราะว่าทางสถานทูตเองเขาก็เป็นกังอ่าก็เป็นกังวลนะคะกับสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้ซึ่งอ่าทางพวกเราเนาะผู้มาชุมนุมเนี่ยพวกเราก็เชื่อมั่นในตัวเองกันอยู่แล้วว่าพวกเรามีความใจเย็นและมีความมีวุฒิภาวะมากพอที่จะให้ความร่วมมือและหลาย ๆ ครั้งอ่าความรุนแรงในที่ชุมนุมก็ไม่ได้เกิดจากฝั่งเราเองเนาะอ่าอาทิตย์ที่แล้วมีอ่ามีการประชุม ยู พี อาร์ นะคะ ซึ่งก็เป็นการรีวิวแต่ละประเทศว่าในปีที่ผ่านมามีสถานการณ์อ่าใดบ้างในอ่าในประเทศนั้นที่อาจจะขัดต่อสิทธิมนุษยชน แล้วก็ได้อ่าแจ้งสถานทูตไปแล้วว่าในวันที่มี ยู พี อาร์ ตัวนั้นน่ะ ก็มีคำสั่งศาลวินิจฉัยที่เรารู้กันดีว่าออกมาเป็นยังไง แล้วก็ขอให้ทางสถานทูตเยอรมนีได้ส่งข่าวต่อนะคะไปที่กระทรวงการต่างประเทศว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอะไรที่ควรต้องจับตามองในประเทศไทย มันไม่ใช่เรื่องที่ปกติสำหรับประเทศที่เรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยค่ะ Okay, so this is for the foreign news. We just went inside to talk with the uh, with the representative from the Embassy of Germany, and what we what we came together here for is relate to the German embassy. We came here to We came here to ask for our human rights, to demonstrate, to protest under a country that calls itself democratic. It's not normal for a constitutional court to make a decision that criticism is treason. Further, the embassy has received news and reports from us, regular citizens, of what happened today, what had happened in the past, and they know what is happening, and they will relay this to the foreign ministry. And we thank them for that, because we can't function as a country without support from other, from other higher institutions. But when higher institutions within our country fail, then we have to rely on foreign help. Another thing that the embassy has relayed to us is they expressed their concerns regarding the violence and the escalation of our protest. We as protesters, we as demonstrators, reassure them that violence often doesn't come from the side that doesn't have any weapon. When you go out there and you see these people gathered with their weapons, you feel threatened. And you have to defend yourself because the police won't help you, they're killing you. Today we have someone who got injured in the event. The, em- the embassy has received the news that there is an actual injury in our protest from the police. And it's a sad news, but you have to but you have to really relay this information that our country is no longer normal. It's not democratic. If this keeps on going, if the court's decision and everything that's happened in the past year and even week, we're returning, we, we're reverting to absolute monarchy. Thank you.
โอเคครับ ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆทั้งสามท่านนะครับ ที่เป็นตัวแทนของกลุ่มต่างๆในวันนี้นะครับ ขอยืนยันหลักการว่าเราไม่เอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ ศักดินา ประชาราษฎร์ ศักดินา ประชาราษฎร์ พี่น้องครับวันนี้เราทำภารกิจสำเร็จลุล่วงไปเป็นด้วยดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ ตามที่ได้ให้คำสัญญากับทางท่านทูตเอาไว้นะครับพอดีท่านทูตท่านก็เป็นห่วงพวกเราเรื่องความปลอดภัยนะครับท่านทูตนะครับรับเรื่องทุกอย่างแล้วแล้วท่านก็เลยอยากให้เราเมื่อเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วอยากให้เราแยกย้ายกลับบ้านเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ชุมนุมทุกคนครับขอเสียงตบมือให้กับสถานทูตเยอรมันด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ